สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คะน้าถึงกับทนไม่ไหว วิจารณ์ตรงๆถึงสีหน้าท่าทางมายด์ คนบันเทิงแห่เป็นกำลังใจและต่างบอกตรงกันว่า คนที่น่าสงสารที่สุดคือ นิชาณัฐนิชา เช่นเดียวกับนักแสดงสาวคะน้ารินยารัตน์วัชรโรจน์สิริ ล่าสุดอัดคลิปลงติ๊กต็อกแสดงความเห็นหลังดูโหนกระแส เทปที่มายมาเปิดใจพร้อมขอโทษนิชา โดยสาวคะน้าบอกว่าจริงๆไม่อยากออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะตัวเองก็มีดราม่าอยู่เหมือนกัน แต่อดใจไม่ได้จริงๆ เพราะสงสารและเห็นใจนิชามากๆนะคะ ยิ่งดูโหนกระแสเทปล่าสุดที่มายมาออก เข้าใจพี่หนุ่มที่พยายามละลายพฤติกรรมเขา ให้เขาผ่อนคลาย แต่มันกลายเป็นว่าปฏิกิริยาสีหน้าท่าทางของเขา มันดูไม่สลดเสียใจอะไรเลย กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาออกมาพูด โยนความผิดให้ทั้งเพชรทั้งพี่โตโน่ว่าหลอกเขา เขาไม่รู้เรื่องเลย ทั้งที่เขาเห็นมีนิชาอยู่กับพี่โตโน่ ทั้งเห็นนิชาออกมารับพี่โตโน่ มาบอกพี่โตโน่ หลอกมันก็เหมือนคุณหลอกตัวเองไปหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าผู้หญิงดีๆที่ไหนต่อให้ผู้ชายพูดขนาดนี้ แต่ยังเห็นแฟนเขายังอยู่ในชีวิตเขา ก็ไม่ควรที่จะยุ่งหรือเปล่า เราควรที่จะเซฟตัวเองไม่ควรหลอกตัวเองแบบนั้น ฝากถึงสาวๆหลายคนอย่ายุ่งกับคนที่มีแฟน ตอนไม่รู้เข้าใจได้ แต่ตอนที่รู้หรือเอ๊ะ หรือสงสัย ถอยตัวออกมาดีกว่าอย่าปล่อยให้เป็นปัญหาคาราคาซังดีกว่านะคะ